คนบ้าอะไรจะอยู่100 ปีกินได้แต่ของอร่อยที่ตัวเองกินตลอดมันก็ไม่ใช่ เวลาป่วยมันอยากกินอะไรไหม ไม่อยากเงินหามาทั้งชีวิตเอาไปทำอะไร รักษา <laughs> นะแล้วก็บอกว่า ถูกรักษาตอนแก่ตะบี้ตะบันทำงานไปนะ เนาะมนุษย์โลกเนาะตะบี้ตะบันทำงานและเพื่อมารักษาตนเองยามแก่ เนาะมันทำอย่างนี้เพื่ออะไรและทำไมอ่ะไม่ทำแค่พอมีพอใช้ หาความสุขหาอาหารของใจอาหารของกายเราหาแล้วเราหาอาหารให้ใจบ้าง ถูกไหม เรามีความสุขไปด้วยเจริญเติบโตไปด้วยทำงานไปด้วย ไม่จำเป็นจะต้องไปสุขเบื้องหน้าเราสุขในขณะปัจจุบันได้ เราต้องเปลี่ยนเรียงลำดับชีวิต และวิธีการใช้ชีวิตกันใหม่นะมนุษย์โลกเนี่ย เราจัดลำดับความสำคัญในชีวิตเราผิด บางทีเราเอาเงินขึ้นตั้งเราเอางานขึ้นตั้งเราเอาเรื่องอย่างอื่นขึ้นตั้ง แต่เราเอาเรื่องสำคัญที่สุดของชีวิตเราอะเป็นลำดับท้าย เหมือนการปฏิบัติธรรมอะเราเอาสัมมาทิฏฐิไว้อันดับสุดท้ายแต่สัมมาทิฏฐิต้องอันดับหนึ่งแต่เราเอาสติขึ้นตั้งแต่เราไม่ใช่สัมมาทิฏฐิเอาตัวที่7ขึ้นตั้ง แต่ตัวที่1มันคือสัมมาทิฏฐิถูกไหม ตัวสุดท้ายคือสัมมาสติเมื่อไหร่ที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่เหลือทั้งหมด7ตัวตามมาเอง ในขณะจิตเดียวเราจัดการชีวิตเราผิด เหมือนกันถ้าเราประมาทกับชีวิตเนาะ เราไม่ระลึกรู้ถึงความตายบ่อยๆคนที่ไม่ระลึกถึงความตายบ่อยๆจะไม่เห็นคุณค่าในการใช้ชีวิตหรอกมึงว่าไหม คนที่จะตายเนี่ยเขาเห็นคุณค่าแล้วนะ เขาจะไม่ไปเสียเวลาไปโกรธคนอื่นไปทะเลาะกับคนอื่นไปยุ่งเรื่องคนอื่นไปจัดแจงชีวิตคนอื่นเนาะ เขาจะไม่เสียเวลาเพราะเขารู้ว่าเวลาเขาเหลือน้อยแล้ว แม้ว่าคนที่เขารักมากที่สุดคนนั้นจะอยู่ยังไงคนนี้จะเขาไม่เสียเวลาแล้วเขารู้ว่าเขาช่วยใครไม่ได้แล้ว ถูกไหม นี่คือคนไม่ประมาทกับชีวิตแต่ตอนเนี้ยที่เรายังเกลียวโยงห่วงนั่นห่วงนี่ยึดนั่นยึดนี่วางแผนชีวิตให้กับเขา เพราะว่าอะไรเราประมาทในชีวิตเรา เวลาเราเหลือน้อย เนาะ ถ้าเราไม่น้อมเอาสิ่งนี้มาใส่ตัวเนี่ย การลำดับชีวิตของเราหรือการให้ความสำคัญในการใช้ชีวิตของเราจะผิดทันที เราจะใช้ชีวิตไปในทางเพื่อการก่อและการเกิด มันเสียเวลามากเลยลูกเราคิดว่าเราจะมีชีวิตอีกยืนยาวนาน5 ปีนี่ก็ มากเกินไปแล้วนะ ฮะ เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยปฏิบัติเดี๋ยวก่อนก็ได้เวลานั้นก็ได้เวลานี้อีกนิดนึงรออันนั้นจัดสรรรออันนี้จัดสรรคนประมาท คนประมาทถ้าเราจะตายล่ะ เราจะรอเวลานั้นไหม ถูกไหม ทำยังไงอ่ะเราจะตายอย่างสงบถูกไหม ทำยังไงเราจะตายอย่างไม่ทุกข์แล้วถ้าไม่เคยฝึกไว้อ่ะเราจะทำได้ไหม เงิน100 ล้านช่วยได้ไหม คนที่เรารักที่สุดช่วยได้ไหมกลับเป็นเครื่องข้องอีกต่างหาก ถูกไหม เนี่ยเราจัดเรียงลำดับชีวิตเราผิด เราให้ความสำคัญอย่างอื่นมากกว่าการเรียนรู้วิชาชีวิตของเรา เราเรียนรู้วิชาทางโลกให้ความสำคัญทางโลกเป็นอันดับหนึ่ง แต่ทางโลก ยิ่งเรียนเท่าไหร่ จบด็อกเตอร์กี่ใบปริญญาโทกี่ใบ แก้ทุกข์ได้ไหมลูก เพราะมันไม่ได้ใช้สติปัญญาทางโลกในการแก้ทุกข์ มันต้องเป็นสติปัญญาทางธรรม ถูกไหม ในการเรียนรู้ทางโลกใช้สติปัญญาในการแก้ทุกข์คือการคิด คิดบวก คิดในแง่ดี มันเหมือนจะแก้ได้ถูกไหมแต่มันหินทับหญ้านะลูก เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกเพราะมันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ มันไปแก้ที่ปลายเหตุ เอาคิดแก้คิดก็ได้คิด ถูกไหม เอาภพแก้ภพก็ได้ภพ ถูกไหมล่ะ มันต้องรู้ว่า คิด ขึ้นมาแล้วไม่มีใครเป็นเจ้าของมันนั่นแหละแก้ทุกข์และแก้ภพได้ ในขณะปัจจุบัน